และสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับธุรกิจเพื่อสังคม 141 กับพี่อ้วนค่ะ ค่ะพี่อ้วนจุดเริ่มต้นของแบรนด์ 141 นี่มาจากไหนอะคะ
เริ่มต้นก็คือผมก็ทำของเล่นให้ลูกไอ้ตัวที่ทำเนี่ย
ค่ะ
มันก็ประจวบเหมาะกับตอนนั้นเราได้ยินคำว่า ธุรกิจเพื่อสังคม Social Enterprise
ค่ะ
มันวิเศษมากที่เราได้ทำงานที่เรารัก
อืม
แล้วได้ช่วยสังคมด้วย เราก็ปิ๊งกับ ชอบทำของเล่นให้ลูก อยากทำกิจการเพื่อสังคม
ค่ะ
มีความสนใจเรื่องการผลิต
ค่ะ
ที่ใช้เครื่อง CNC ก็ลองคิดแผนธุรกิจออกมา ได้แนวคิดออกมาว่าทำหนึ่ง
ค่ะ
ในตัวมันเองเนี่ยได้อีกหนึ่งอันไปมอบให้เด็กๆเพราะฉะนั้นคนใจดีมาซื้อของของเราไปใช้เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ได้ช่วยให้เราเอาของเล่นไปให้เด็กๆด้วย นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลย ก็เลย
อืม
เขียนแผนธุรกิจไป แล้วก็โชคดีได้ มาจนทุกวันนี้
ของที่เราทำอะค่ะมันจะเป็นงานไม้
ครับ
แล้วพี่อ้วนก็ไม่ได้
ไม่ได้เรียนงานไม้อะไรมาเลยเป็นความชอบที่พอคือการที่เราให้เด็กสัมผัสไม้เนี่ยฮะมันเป็นธรรมชาติที่จับต้องได้
เรียนทางด้านงานไม้มาก่อน
แล้วก็เขาก็รู้ที่มาที่ไปกับของเล่นที่เป็นพลาสติกนี่เขาไม่เข้าใจเลยครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ต้องมีฉีด
ค่ะ
injection เอาน้ำมันมาจากใต้ดิน
ค่ะ
ดูดผสมสี ฉีดเข้าไปแล้วออกมา forming เป็นของเล่นพลาสติก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาได้รู้ว่าไม้เนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติ
ค่ะ
ไม้ของ 141 ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนธรรมชาติ เพราะว่าเราใช้ไม้ยางพาราที่เกษียณอายุแล้วเขาก็ต้องตัดตามวัยแล้วก็เอามาทำงานไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาได้สัมผัสธรรมชาติที่อ่อนโยนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นคุณลักษณะของของเล่นไม้ที่เหมาะสมกับเด็ก คนใจดีซื้อนาฬิกาเรือนนี้ใช่ไหมฮะ เด็กน้อยที่ด้อยโอกาสในที่ห่างไกลเนี่ยเขาได้ชิ้นไม้นี้
ค่ะ
คน
ค่ะ
ใจดีซื้อไปเนี่ยเขายังเห็นร่องรอยของ
อืมที่เขาให้
ที่เขาให้อยู่
ค่ะ
หรือว่าดูไปเนี่ยเด็กกำลังเล่นของเล่นชิ้นนี้อยู่
อ๋อ
ในการเล่นเนี่ยฮะเด็กตั้งแต่0
ค่ะ
ถึง 5ควรจะได้เล่น จินตนาการ คือเขาเรียกว่า free play ฮะเพราะฉะนั้นเขามาแล้วเขาสามารถจับช้างคุยกันเนี่ยเขามีจินตนาการว่าเนี่ยเขามีปฏิสัมพันธ์กันนะเขาได้คุยกัน
ค่ะ อ๋อ
พากันไปที่ไหนอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราพยายามเป็นเครื่องมือเป็น ของเล่นไม้เราเป็นแค่เครื่องมือให้เด็กได้เล่นจินตนาการใช่ครับ
อืม อืม อันนี้แรงบันดาลใจพี่อ้วน เห็นหนูเห็นแล้วมันเหมือนคล้ายๆกับของ
รองเท้าทอมใช่ครับ
รองเท้าทอม คือพี่อ้วนเหมือนแบบว่าเราได้แรงบันดาลใจมาอย่างนั้นหรือเปล่า
คือ ล อง ใช่คุณเบรกนะรองเท้าทอมนี่เป็นไอดอลของเราเลยคือเราเห็นมันเรียบง่ายเหลือเกินในการที่เขาตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้วคนมาซื้อของ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขารู้ว่าการซื้อรองเท้าคู่นี้จะมีเด็กอีกคนหนึ่งได้ของด้วยเหมือนของเหมือนกันเลยเนี่ยเราก็คิดว่ามันวิเศษมากกับแนวคิดนี้เพราะนั้นเราก็เลย
อืม ได้รองเท้าเหมือนกัน ค่ะ
เอาเขามาเป็นไอดอลในการตั้งต้นคิด One for One 141 ขึ้นมา
อืม
What if I started a shoe company and every time I sold a pair of shoes, I gave a pair away? And that way, if as long as I continue to keep selling shoes, these kids will have shoes for the rest of their life.
จริงๆแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งฮะคือ มันมีการให้ของบริจาคอยู่แล้ว
ค่ะ
ของเด็กๆเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาให้เนี่ยเขาเป็นคนใจดีเขาอยากให้ของแต่เขาไม่รู้ว่าควรจะให้อะไร
อืม
เขาดันไปให้ปืนของเล่น
อือหือ อืม
เขาดันไปให้ตุ๊กตาหัวฟูๆผมทองๆเขาดันไปให้โทรศัพท์มือถือปลอม
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ในคอนเทนต์เนี่ยมันคือความฟุ้งเฟ้อความรุนแรง
อืม ค่ะ
การฆ่ากันยิงกันไม่ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันแต่เขาได้ส่งมอบของเหล่านี้ไปให้เด็กแล้ว
อืมใช่เพราะฉะนั้นการเล่นของเขามันก็คือ
ใช่ไหมครับ ใช่การเล่นเขาควรจะเป็นของเล่นที่ครับเป็นเครื่องมือง่ายๆสร้างให้เขามีจินตนาการและเขาก็ได้สัมผัสธรรมชาติงานไม้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มัน
อืม ค่ะ
เราควรอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะให้คนเอาไปบริจาคให้เด็กๆ
มันมีอย่างอื่นที่ประกอบกับไม้อย่างเช่นแบบสีหนูเห็นแบบมีทาสีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมีลงแว็กพวกเนี้ยค่ะเราคิดเองหรือเปล่าแต่เพราะจริงๆแล้วแบบเหมือนวัสดุหรือว่าของเล่นที่ทำจากไม้หรือของที่มันใช้กับไม้อะค่ะมันก็มีสีมีแว็กตามท้องตลาดอยู่แล้ว
ฮะฮะ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเห็นของพี่อ้วนคือไม่ใช่ของพี่อ้วนมันมาจากธรรมชาติ
เราจะ concern เรื่องสัมผัสกับเด็กเพราะว่าเราให้เด็กเล็กเนี่ย
ค่ะ
สัมผัสของธรรมชาตินะฮะอย่างรุ่นแรกๆที่เราทำเนี่ยสีที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสีผสมอาหารผสมสีย้อมไม้สูตรน้ำ
อืม ก็คือให้เห็นลายไม้นิดนึงใช่
ให้เห็นเนื้อไม้ข้างในให้เห็น สัจจะของวัสดุไอ้ลายไม้อะไรต่างๆนี้เราก็ยังเห็นอยู่
ค่ะ
หรือแม้แต่บางชิ้นไม้ที่มีตำหนิเนี่ยฮะ
อืม
เราก็มองว่ามันเป็นเสน่ห์คือธรรมชาติก็เหมือนคนนะฮะไม้ก็เหมือนคนจะมีไฝมีอะไรอย่างนี้ก็ ทุกคนก็จะยอมรับในความเป็นธรรมชาติของแต่ละบุคคลได้
ก็คือเป็นแนวคิดว่าแบบให้เรายอมรับ
เป็นแนวคิดว่าเราไม่ได้ไปปิดบังไปคือถ้าเป็นของอย่างเงี้ยฮะในอุตสาหกรรมเขา reject
ค่ะ
แต่เราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์
อืม
เป็นตัวตนจริงๆของไม้อะเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเราก็ส่งมอบให้เขาอย่างนั้น
แล้วจากที่เราเรียนออกแบบรถยนต์มา
มันครับ
มันถูกนำมาใช้
นี่ฮะมีล้อเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
นะล้อน่ารัก จับสัดส่วนได้กำลังดี
อืมแล้วชิ้นส่วนนี่ที่แบบ
อ๋อหลังจากนั้นใช่ไหมฮะก็คือว่าพอเราตัดฉลวงมาเนี่ยเราก็รวบรวมใส่กล่อง
เอาออกมาอืม ค่ะ
แล้วพอลูกปิดเทอมเราก็พากันไปปูเลงปูเลงขับไปมอบให้เด็ก ที่เขา
อืม
ที่ห่างไกลคือเราจะไม่บริจาคในเขต เมืองเลยเราก็จะไปในที่ห่างไกล
อืม
เพราะเขาขาดโอกาสจริงๆเขาไม่มี
แล้วอย่างได้ข่าวมาว่าตอนที่พี่อ้วนเป็นอาจารย์นะคะ
ครับ
เคยตั้งโจทย์ให้นักศึกษาว่าการทำงานออกแบบคือเราควรจะทำงานออกแบบที่ขายได้แล้วก็ช่วยสังคมด้วยคือตอนนั้นมี141นี่หรือยังคะ
ใช่ ยังครับยังครับ
ทำไมเราถึงมีแนวคิดอย่างนั้นนะคะ
ตอน เหตุเกิดขึ้นว่าวันหนึ่งผมขับรถอยู่แล้วก็ฟังรายการวิทยุ ของอาจารย์ธัญวัฒน์
ค่ะ
และได้ยินคำว่ากิจการเพื่อสังคมเราก็ปิ๊งขึ้นมาทันทีแบบว่าโหมันวิเศษมากเลยทำไมเรา
อืม
ทำอะไรอยู่เนี่ยเราทำงานตอบสนองทุนนิยมอยู่ได้ทำไมเราไม่ทำงานออกแบบแล้วได้ช่วยสังคมด้วย
ค่ะ
หลังจากนั้นเทอมถัดมาผมก็เอาโจทย์นี้ให้เด็กเลย นี่
อืม
ออกแบบนะ เราต้องช่วยคนอื่นได้ด้วยผมก็จะเห็นแววตาเด็กที่เปลี่ยนไป
อืม
เด็กเด็กมาบอกผมว่าอาจารย์วันนี้หนูขอไม่เข้าคลาสนะครับ
ค่ะ
เอาไปไหนเหรอเขาบอกขอลงไปใต้จะไปช่วยคนมอร์แกน
ค่ะ
นี่คือเป็นช่วง research นะครับ
อืม
เขาก็จะลงไปทางใต้แล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะคนมอร์แกนมีปัญหาอะไรที่โดนกดขี่โดน
อืม ค่ะ
เรื่องไร้สัญชาติเรื่องอะไรเงี้ยก็
อืม
ความพยายามที่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนต้องไล่ไปโอหาไปหาข้อมูลไปอะไรต้อง เคี่ยนกันแล้วไล่กดคะแนนกันแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกดีมากที่ทัศนคติในการเรียนเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาได้ช่วยคนได้ช่วยสังคม
ค่ะ แล้วธุรกิจของพี่อ้วนนะคะมันเป็นการทำธุรกิจ CSR ด้วยหรือเปล่าในเชิง CSR ด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเราเป็นกิจการเพื่อสังคมคือในวัตถุประสงค์ในการทำ ธุรกิจเนี้ย
ค่ะ
เราทำไปด้วยกันไปพร้อมๆกันแต่
อืม
CSR คือบริษัทก็ทำธุรกิจหวังผลกำไรหาผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น
ค่ะ
แต่เขาเห็นประโยชน์เห็นว่าสังคมต้องการความช่วยเหลือเขาก็เจียดเงินส่วนหนึ่งหรือว่าทำกิจกรรมมาเพื่อช่วยเขาเพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อสังคมใช่
เห็นประโยชน์ทางสังคม อืม อืม ค่ะ ไม่ได้เอื้อสังคมแต่ว่ามีแค่ส่วนหนึ่งที่เขามองเห็นว่า
ครับ
เขาควรจะทำแต่ของเรา
ของเราตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่จะทำเนี่ยเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะช่วยเด็กๆอยากให้ของเล่นที่ดีไปสู่มือเด็กๆ
ค่ะ แล้วกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงอะค่ะของเราเป็นเด็กหรือว่าเป็นใครกันแน่อะคะพี่
เป็นคนใจดีครับ <laughs> เป็นคนใจดีที่ อยากเห็นเด็กๆมีของเล่นที่เหมาะสมใช้ของเล่นที่ปลอดภัยจริงๆอะปลอดภัยในเชิงคอนเทนต์เชิง แนวคิดด้วยฮะเพราะว่าการที่ให้ลูกเล่นของเล่นที่กระตุ้นมากเกินไปเนี่ย
ค่ะ
มีผลเสียกับเขาในระยะยาว
อืม จากที่เห็นเลยนะพี่อ้วนแบบของเล่นนะคะมันจะไม่ได้แบบอย่างนี้ต้นไม้มันก็จะไม่ใช่แบบ เห็นแล้วอาจจะแบบไม่ได้บอกว่าเป็นต้นไม้ซะทีเดียวอะพี่อ้วน
ของเล่นเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าเราเอาของเล่นโยนไปให้เด็กเล่น
อืม
แล้วเราบอกเขาว่าเล่นอย่างนี้นะลูก
ค่ะ
มีกฎเกณฑ์อย่างนี้ต้องอย่างนี้
อืม
นี่คือการใส่กรอบให้เขา กรอบที่เขาไม่สามารถที่จะกลายเป็นอย่างอื่นได้
อืม
แต่การที่เราเอาของที่เป็นทูเป็นอย่างเงี้ยแล้วแต่เขาอาจจะมองไม่ออกว่ามันเป็นต้นไม้เลย
เออ
มันอาจจะกลายเป็นชามเป็นไข่ดาวเป็นอะไรแล้วแต่เขา
ที่อาจจะมองกับ หัว อืม
อันนี้คือ จินตนาการคือความพิเศษที่สมองที่เขาได้คิดออกมา
ทีนี้มาถึงชิ้นงานต้องให้พี่อ้วนเลือกแล้วแหละว่าชิ้นงานไหนที่พี่อ้วนภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจกับชิ้นงานชิ้นนี้มากที่สุด
ครับ ก็เป็นเก้าอี้ประคองรักที่ทำให้น้องบาสเนี่ยครับคือตัวนี้ก็เป็นตัวต้นแบบที่น้องบาสจะได้ใช้ก็คุยกันต่อว่าถ้าเราสามารถ
อืม ค่ะ
หาทุนมาได้แล้วมีจริงๆมีความต้องการอย่างนี้อีกหลายคน
ค่ะ
เพราะว่าการที่เด็กไม่สามารถนั่งเองได้เนี่ยมันก็ทำให้เขา ทำกิจกรรมอย่างอื่นไม่ได้ปกตินี่คือเขาต้องมัดอยู่กับเตียงเอาแถบผ้ามาคาดตัว
อืม ค่ะ
เขาก็อยู่ในท่าที่แบบว่าไม่สบาย
และนี่ก็เป็นความน่าสนใจของตัว The Masterpiece ของพี่อ้วนนะคะ เรากลับมาพบกับงาน The Masterpiece ของพี่อ้วนเก้าอี้ประคองรักในช่วงหน้าค่ะ